อ่ะ
มีเหรอ
โอ้
แต่ว่า
แต่อันนี้พิสูจน์ไม่ได้ไง
อันนี้มัน
ผมฟังจากพระมาพระไป
ใช่
ออกแนว
ธุดงค์ พระธุดงค์ในป่าพม่านี่เองนะ
อ่
เหรอ
เป็นพระอาจารย์ที่ผมนับถืออยู่
า
อ่าฮะ
พระก็เข้าไปธุดงค์ในป่าแล้วก็
เออ
เขาเห็นมาแล้ว
อ๋อแบบเป็นตัว
ใช่
เป็นคนเนี่ยเป็นคนเหมือนคนปกติอย่างเราเนี่ยเพียงแต่ว่า
เล็ก
มีขนาดที่แบบเล็กมากแล้วแบบวิ่ง
ๆออกแนวนาเนียแล้วเนี่ย
อยู่ในรู
เออเออเออ
จริง
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีเรื่องราวฮิตๆเกี่ยวกับช้างตัวเล็กๆอะจำได้ป่ะ
เออ
อ่าอ่า
ที่แบบว่า
เหมือนช้างในวรรณคดีไง
จับได้
อ่า
ใช่จับได้ในป่าคือแบบว่าตัวเล็กมากแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานยืนยันขนาดนั้นออกมาว่าจริงหรือไม่จริงอย่าง
เออมัน ใช่
ใช่ใช่
ไรนะครับถ้าเกิดยังไงนะครับมีใครจับได้หรือใครมีหลักฐานอะไรเอามายืนยันว่าเป็นของจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รูปเลิฟอะไร
อืมอืม
ก็ส่งไปให้ Guinness Book of Records ประเทศไทยเราจะได้มีสถิติใหม่ๆขึ้นมาอีกครั้ง
อ่ะโอเคครับ
อืมอืม
นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่สุดในโลกไปแล้วหนึ่งเรื่อง
ครับ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องนะฮะอีกเรื่องนี้
สุดไหมครับสุดไหม
อันนี้ก็ถามว่าสุดไหมเหรอก็ผู้กำกับคนนี้ก็เคยเป็นมือหนึ่ง
เฮ้ยสุดนะคุณกำลังพูดถึง
ผู้กำกับ
ผู้กำกับคนนี้เคยกำกับหนังออกมาแล้วได้แบบว่าสถิติ100 ล้านด้วย
โอ้
ซึ่งถามว่า
นนทรีนิมิบุตร
ไม่ใช่คนนั้นอันนี้ <laughs> คนนี้เขาก็แบบว่าแฟนตาซีสุดๆใช่ไหมแต่คนนี้
ใคร อ่า
ฮาสุดๆเลยกับผู้กำกับคนนี้
ใครอ่ะ
อ๋อ
พี่หม่ำจกมก
โอ
อ๋อพี่หม่ำจกมก
ไง
้
ทำไมครับ
มันก็เป็นตลกสุดยอดแล้วต้องบอกเพราะว่าเมื่อล่าสุดก็รับรางวัลจากทีวีพูไปนะครับเป็น
นะครับ ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ตลกที่แบบเป็นมีอิทธิพลที่สุดใช่ไหม
ใช่นะครับแล้วก็เคยมีข่าวซุบซิบก็สิบออกมากันนะครับบอกว่า3คนเนี่ยหม่ำเท่งโหน่งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่กินเส้นกันหรือเปล่าเพราะว่า
อ่า
ไม่ใช่ไม่กินเส้นกันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งแบบว่าคือพี่เท่งกับพี่โหน่งเนี่ยก็มาจากพี่หม่ำ
อ่า
อ่
แหละพี่หม่ำก็
อ่า
า
ป้านมาแล้วแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่ง <laughs> พี่เท่งกับพี่โหน่งเนี่ยเขาก็ไปรับงานแล้วแบบผิดคิวกันก็เลยมีงอนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร
อ่าอ่าอ่า อ่า ใช
อ่าฮะ
ไม่ได้เรื่องราวใหญ่โตอะไรแต่สองสามคนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแยกไปเท่งโหน่งพี่หม่ำก็ไปอาจจะมีพี่หม่ำมาแวบๆในอย่างนักเลงภูเขาทองอะไร
่ ใช่ ก็ แล้วก็หม่ำใช่
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยแต่รวมกันสามคนเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน
ยังไม่ค่อยมียังไม่ชัดเจน
อืมอืม
แต่เรื่องนี้
นะครับแต่ล่าสุดตอนนี้นะครับกับเรื่องใหม่กะหม่ำโดนกะโดนนะครับซึ่ง
ยังไม่เข็ดอีกเหรอครับ
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
เขตอะไรนะครับ
<laughs> ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ดซึ่ง
ก็เฉิมไงเฉิมไงเฉิมกลับไปจีวรบินเนี่ยไม่รู้ทำยอดไหม
แหม ไม่จริงๆอ่ะจริงๆก็คือสารไปไม่
โอ้โห
ต้องทำต้องทำ
เป็นไรหรอกต้องทำต้องทำต้องทำจริงๆคือสิ่งต้องทำครับ
เพราะว่าสามคนนี้ คนรักทั้งประเทศ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ทำอะไรก็มีแต่คนสนใจแค่เห็นหน้าดู
ใช่ แค่เห็นหน้าก็ฮาแล้วจริงๆอ่ะหม่ำเท่งโหน่งเนี่ยนะฮะ
น่ารักน่ารักครับ
เออแค่เห็นหน้าก็แบบว่าขำแล้วอะ
ก็ ถือว่ามาสร้างสีสันให้กับคนไทยได้มีรอยยิ้มกับอะไรเครียด
แต่รู้สึกว่า เรื่องนี้ไม่ใช่หนังตลกนะครับ
ใช่
ๆจริงเหรอครับ
จริงครับ
เป็นหนังดราม่า
จริงเหรอดรา
เป็นหนังดราม่า
ใช
ม่า
่
เรื่องของเรื่องคือ พี่หม่ำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับด้วยแล้วก็เล่นเองด้วยเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นเพื่อนกับใหม่เจริญปุระมีใหม่เล่นด้วยคนหนึ่ง
อ๋
แล้วปรากฏ
อืม
อ
ว่าเขาเป็นเพื่อนซีกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม
อ่า
พอซี
อันนี้คือในเรื่องหรือเรื่องจริง
ในเรื่อง
เอาในเรื่องในเรื่องในเรื่อง
ซีกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแต่บังเอิญเขาดันมีเมียแล้ว
ครับ
เป็นเมียเขาคือคุณโหน่งแล้วเนี่ยแล้วหม่ำเนี่ย
อ๋อ
ประมาณว่าเป็นเพื่อนกันแล้วคอยช่วยเหลือเพื่อนตลอดเวลา
อ่าฮะ
จนคุณโหน่งเนี่ยแบบว่าเป็นภรรยาในเรื่องนะเขาแบบว่าเฮ้ยถ้าแบบว่าถ้าช่วยกันอย่างนี้อีกถ้าแบบว่าไปดูแลไม่ดูแลเมียไปดูแลเพื่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะเลิกนะ
อ๋
อ๋อ
ก็คือแบบเหมือนเรื่องราวในครอบครัวแบบว่า
อ
อ๋อ
แตกระแหงเพราะเพื่อนอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่ต้องไปดูแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
เพราะคุณเล่าซะหมดแล้ว
เราเยอะแล้ว
เฮ้ยมันยัง
นี่คุณดูแล้วไงคุณเป็นสายไส้ศึกข้างในไงดูเขาตัดต่อไงเนี่ย
เอาหนังนี่ของอะไรของอะไร Workpoint
ผมมาเป็นพนักงานขนฟิล์มเลยจะบอกให้ ของสหมงคลฟิล์ม
อ๋อก็สห
มันสหมงคลฟิล์ม
ซึ่งเรื่องราวเนี่ยนะครับหลายๆคนก็คงจะคิดว่า เป็นหนังตลกโปกฮาอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนังแนวชีวิตนิดนึงสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีเทพบุตรคนหนึ่งก็คือคุณเท่ง
ตะอ๋อเท่
ดึงเข้าบ้านกันแล้วดึงเข้าบ้านปั๊บเลยพอบอก
ได้ยินไม่ได้เลยนะ
เทพบุตรปุ๊บดึงเข้าบ้านเลย
ได้ยินไม่ได้เลยนะอ้าว
นะฮะก็คือมีคุณเท่งเนี่ยนะครับมาจีบคุณโหน่ง
ครับ
ทำให้คุณหม่ำเนี่ยนะครับก็ทีแรกลังเลลังเลอึดอัดใจอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยจะยังไงดีหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเขามีการพลาดพลั้งไปทำคุณใหม่ท้องด้วย
อ๋ออืม
อ๋อ
มันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยไอ้นั่นกับเมียไอ้นี่กับเพื่อนแต่บังเอิญไม่ใช่เพื่อนไปแล้วมากกว่าเพื่อนไปแล้วเนี่ยจะยัง
เออ
อ่า
ไงเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปแล้วคุณเท่งจะมาช่วยอะไรยังไงได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปวิดีโอคลิปหนังเรื่องนี้มาให้ดู
อืม
อ่า
กันด้วย
อ่
อ้าวมีด้วยเหรอครับอ่ะเอา
มี
า
ไปดูตัวอย่าง
ไปดู ดูตัวอย่างขอเสียงด้วยครับทีมงาน
วันนี้อ้วกนี่
เมาไงเมา
อ๋อแพ้ท้องแพ้ท้อง
นี่
อ๋อหนังของพี่จัดเหรอของพี่ปัดนี่
บาแลมยู
ใหม่
บั้งไฟฟิล์ม
ผู้หญิงที่โดนหักอก
พี่ปัดเป็นโปรดิวเซอร์แน่เลย
ชายนี่ มันเจ้าชู้ทุกคนเลยใช่ไหมแม่
หม่ำเพื่อนชายที่คอยดามอก
มันเป็นจังหวะชีวิตที่คนสองคนจะโคจรมาเจอและมารักกันกูว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ และไอ้เรื่องมหัศจรรย์เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นกับมึงหรอก อีเวนแม่งซึ่งก็เสือกไม่ฟัง
แต่เมื่อความรักเล่นตลก
จะมาวะ
เมาแน่
ไว้มารับกูเลย
เดี๋ยวออกไปรับเฮ้ ไม่มีเกรงอกเกรงใจเมีย ถ้าวันนี้ออกไปนะเห็นดีกับเมียแน่ มัม ไอ้ยะไอ้เจ้า
ไปขึ้นไป
โอ้ อะไรวะเนี่ย ไอ้มัมบอกมึงกี่ทีมึงซื้อตั้งแต่เลื่อนยังไม่ซื้อวะ
บ้านสองชั้นซื้อบันไดเลื่อนพ่อมึงอะ
ไป ออกไป
ตะคอกเจ้าของบ้านเหรอเนี่ยใหม่อีกแล้ว
ผัวเมียเพื่อนและมือที่สามต้องมาเจอกัน
เอาชื่นใจหน่อยสิ
เขาใหญ่หรือดงพญาเย็นเนี่ยฮะ
อีอ้วน จักรแลเปียกมันทิ้งกูแล้วมันทิ้งกูแล้วมีผู้ชายใหม่แล้ว
กูเจ็บมาเยอะไอ้มัมเจ็บเยอะกว่ามึงมาก
ตอนนี้กูเจ็บแล้วกูเจ็บต้นคอกูแล้ว
ผู้ชายอ่ะ มันก็ชั่วอย่างนี้กันทุกคนเลยพี่ใหม่ ตอนเอากันอ่ะ มันก็บอกว่ารักไม่ต้องป้องกัน แต่พอท้องอ่ะ มันก็บอกว่าไม่ใช่ลูกมัน
อีลิงกังนี่ใครอ่ะ
เอเลี่ยน
ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
มึงเป็นผู้ชายคนเดียวที่ดีที่สุดในชีวิตของกู
งั้นพ่อมึงก็เลว
ว่ากูจะเอาเด็กออก
รู้ป่ะทำไมกะเพราถึงรักหม่ำหม่ำนี่ไม่ใช่คนหล่อนะ แต่หม่ำอะเป็นคนอัปลักษณ์
เราเลิกกันเถอะ
สามสถานะสามใจ ใครจะโดนรักไม่กำมัมโดนกระโดน
ไปทำกันอีท่าไหนวะ
ก็ทำทุกๆท่านะครับ
ใช่เวลาเล่นที่ไหน
เอ๊ะน่าดูน่าดูถือว่าเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูยังไงก็ไปอุดหนุนกันก็แล้วกัน
อุดหนุนหน่อยเพราะไม่รู้ว่าเจ็บจากจีวรบิน
ไม่จริงๆต้องให้กำลังใจกันหนังไทยทุกเรื่อง
ใช่
เพราะว่าทุกๆเรื่องนะครับ
ครับ ถึงแม้จะเป็นหนังชีวิตนะครับแต่สามคนนี้ก็ยังมีมุกฮาส่วนตัวนะครับ
ครับ
ยังไงก็
น่าจะขำอะ
ใช่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกัน
ครับโอเคครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
โปรโมทให้เขาทำไมอะคุณได้ตังค์กับเขาปะ
ซีกันไงซีกันซีกัน
รู้แล้วว่าซีกันน่ะแต่เขาให้ตังค์คุณปะ
ไม่เขาบอกว่าจะให้ลูกสาว
อ๋อแล้วโปรโมททำไม
ให้ลูกสาว
เย้
เอ๊ะเมื่อกี้
นี่ถ้ามีกล้องอีกตัวเนี่ยผมจะให้ถ่ายถ่ายพี่ถ่ายจากกล้องเอาแบบท่าเมื่อกี้ใหม่
ทำไม
ถ้าโอ้โหเนี่ยไงหล่อสุดพี่มีแฟนยังเนี่ย มีแฟนยังเนี่ย
ไปยุ่งอะไรกับเขา
ฮะ
มา
ก็ถามว่ามีเมียยัง
ทำไม
ข่าวผมเยอะ
จะหาให้เหรอ
แต่เป็นเมียเขาไง
ไม่ใช่เป็นเมียเขา
เออ
เพราะว่าเขาคงเล่นท่าเก่ง
อ๋อ
หมุน
มานี่ผมมีข่าวเยอะครับ
ครับผม
คิดถึงเดวิดเบคแฮมกันหรือเปล่าครับ
เดวิดเบค ถือ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ไอดอลผมเลย
ใช่เดี๋ยวก่อนต้องบอก
ในเรื่องของการเตะฟุตบอล
ไอดอลของหลาย ๆ คน
ครับ
ผมซื้อสตั๊ดคู่แรกก็ซื้อเลียนแบบเดวิดเบคแฮม
ครับ
แต่ช่วงนี้ที่เราไม่ค่อยได้เห็นเขาข่าวของเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไปอยู่ที่เมเจอร์ลีกไงอ่ะ
อ่า
มาครับ เอาคลิปมาครับ
อ่า
เดวิดเบคแฮมนะครับ ดาวเตะซุปเปอร์สตาร์ของอังกฤษนะครับผม
ครับ
ของ LA
อ่า
นะอย่าลืมนะ
LA Galaxy
ใช่ ตอนนี้นะครับเขาก็ออกมาพูดถึงโอลิมปิกที่กำลังจะถึงนี้
อืม
เพราะว่าเบคแฮมเนี่ยมีส่วนสำคัญในการทำให้อังกฤษเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพจัด
อ๋อเหรอ
อ้าวไม่รู้เหรอก็เป็นตัวแทนไง
ไม่รู้ อ๋อ
ก็เหมือนเป็นโลโก้เลยแล้วก็ เขาก็ให้สัมภาษณ์คุณรู้หรือเปล่าว่าตั้งแต่โอลิมปิกมีโอลิมปิกมาเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
ประเทศอังกฤษไม่เคยส่งทีมฟุตบอลไปเข้าไปแข่งขัน
เออ คุณพูดผิดแล้วตั้งแต่โลกมีโอลิมปิกมาดีกว่า
ใช่ตั้งแต่โลกเรามีจัดการแข่งขันโอลิมปิกคือกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติเนี่ย
<laughs> อ่า ถูกต้อง
อ่าฮะ
อังกฤษซึ่งเป็นต้นตำรับของฟุตบอลเนี่ยไม่เคยส่งทีมฟุตบอลเข้าแข่งขันในรายการนี้
อืม
หรอ
อืม
จริงผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันก็นี่แหละเป็นปีแรกปีนี้ที่ลอนดอนนี่แหละ
อืม
เบคแฮมนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าฟุตบอลนั้นเป็นส่วนสำคัญในกีฬาโอลิมปิกและน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นว่าเนี่ยเป็น ครั้งแรกที่จะได้
Everyone knows I got
ดูโอลิมปิก
badly injured last
อืม
ที่มี
year, so I've been working hard to get my
อังกฤษอยู่ ในนั้น
อื
body back to
ม
เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเราจะได้
full condition, which I feel it is now.
เห็นกัน ว่า
But I just have to see how I feel after the season,
การ ที่ผมมีส่วนร่วมในการเตรียมทีมหรือ
whether I continue to play or
ที่อยู่ในโอลิมปิกเนี่ย
whether I stop. So
ผมอาจจะไม่ ได้อยู่ในฐานะ
I'll see how I feel. Right now, I feel great.
ผู้เล่น
อืม
I feel
เพราะว่าตอนนี้เบค
ready to continue for at
อายุเยอะ
แฮมก็ 36
least 1,
แล้ว
แล้วแต่
2, 3 more years.
เออ
เขาก็หวังใจว่าถ้า เกิดเขาไม่ได้เล่นเป็นผู้
As long as I feel healthy and fit, then I'll continue to play.
เล่นเนี่ยเขาก็อาจจะ อยู่ในสตาฟโค้ช
อ่าทีมงานทีม
อืม
ใช่อยู่ในทีมงานอยู่ในส่วนอย่างยูโรคราวที่แล้วหรือไงที่เขาก็เจ็บ
งาน เออ
อ่า
อ่า
แต่
ฮะ
ใช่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 
ก็ยังไปเป็นทีมงานเพราะว่า
Well, I think there's main reasons.
ไม่ใช่แค่เรา หรอก
คือจริงๆเนี่ยแบ็คแคมเนี่ย
I think
เดี๋ยวผมบอกก่อน
the fact that it's such a special night for Gary.
ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีส่วนร่วมกับทีมชาติอังกฤษเนี่ยเยอะแยะ
Manchester United
ใช
ถูกต้อง
ตั้งแต่สมั่ยไหนแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
Years,
ช่วยการเปิด
I played with him, so
ใช
บอลการโยนบอล่การ
อ่าอ่า
คือดูมองดูรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีใจรักฟุตบอลแล้ว
roommates, one of the best players
ใช
ก็
่
ให้ใจกับทีมชาติอะไรอย่างนี้มาก
To see him play,
ใช่
เลย
อืม
แล้วเขาก็
training, so that's going to be interesting.
อย่างว่าอดีตกัปตันทีมไง
But
ครับผม
อ่าใช่
ใช่ไหมเขาเป็นที่รักใคร่
it's such, like I said, it's such a special night
แล้วเป็นไอดอล ของนักเตะอังกฤษรุ่น
to be part of it.
ครับ
ใหม่ๆ ตอนนี้ขึ้นมาเยอะ
ครับ
Very often.
อืม
อืม
คือเขา ก็ภูมิใจกับการที่เขาได้เป็นคือเขาบอกว่ามันเป็นเกียรติประวัติใน
That night is going to be
อืม
ชีวิตของเขาเลย
อืม
อ่าฮะ
กับการที่เขาเนี่ยมีส่วนร่วมทำให้อังกฤษ เนี่ย
Again, it's going to be interesting,
ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดกีฬาโอลิมปิกในครั้ง
seeing But Scholesy and
โอ
นี้
all these guys that, we
อืม
ก
had so many great
้
็
memories with the club,
ต้องคอยดูนะครับ ผมว่าเบคแฮมจะมีส่วนร่วม
with each other. We grew up together.
มากน้อยขนาดไหน
We
อืมถ้าอย่างนี้ต่อไปก็ได้อาจจะได้เซอร์เบ็คแคมนะใน
อืม
ครับ
อาจจะ
อนาคต
ผม
ได้เซอร์เบคแคมแต่ก็ยังไงก็เอาใจเชียร์เพราะดูใจเขารักฟุตบอลมากเบคแคมเนี่ยเขาอาจจะแบบ
อ่า ฮะ ใช่
คือไม่ใช่แค่อังกฤษเนาะคนทั่วโลกเนี่ยอย่างเราอย่างที่บอกเนี่ยซื้อสตาร์ทก็ต้องซื้อรุ่นเบคแฮม
ครับ อ่า
เออใช
ใช่ไหม คุณดิ๊บเนี่ยนะจะปั่นฟรีคิกเนี่ยต้องยืนท่าเบคแฮมเลยนะ
่ จริงป่ะ
คุณดิ๊บเนี่ย
เออใช่ใช่มีผลิตภัณฑ์กีฬาอยู่ชนิดหนึ่งนะถ้าหลายๆคนคงรู้จักเขาไหนไหนยังไงยังไงท่า
เอาแน่นอนอ่ะยืนก็ต้องยืน อ่ะยืนไง
ยืนยังไงยังไง
ยืนไง
เฮ้ยนั่นมันโรนัลโดแล้ว
นั่นท่าโดท่าโดแล้ว
ไม่ใช่ก็ยืนไปแล้วยืนนี่ผมจะยืนอย่างงี้
อ่า
มันยืนได้มันมุมเอียงมันได้จริงๆนะคุณ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุณแบบว่าคุณจะเตะฟุตบอลเนี่ยสมมุติว่าอย่างที่เบคแคมเขายืนเนี่ยแล้วลูกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุณยิงตรงๆคุณปั่นฟรีคิกเนี่ยลูกส่วนมันจะเลยคาน
อ่าอ่า
มันก็ต้องยิง เอียงเข้าไปประมาณ
ใช่เขาต้องให้องศาของเขาก็มี
มันจะต้องมีมุมมันจะมีมุมองศาแล้วเราก็เตะปุ้ง
ใช่
มือต้องได้หน่อยมือต้องได้หน่อยต้องวาดหน่อยนึง
สรุปว่า แล้วสรุปว่า
ฮะ
แล้วสรุปว่า
เอาเข้า
เข้าไหม
เข้าเหรอ
ถ้าเป็นคุณอาจจะไม่เข้า
เอา
ทำไมอ่ะ
โอ้โหคุณโจเตะโดน
ติด
เฮ้ย
บอลก็บุญแล้ว
นี่อาวุธหนักของกอซิลล่าสตา
เอ้
จริงเห
ร์ทีม
ยโธ่
รอ
นะ
เดี๋ยวนี้ผมพัฒนาแล้ว
หนักอะไรครับหนักทีม
เฮ้ยผม
หนัก
ถึงผมจะเตะบอลไม่โดนผมเตะขาคนได้เอ
เอาล่ะครับ
อ